มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัย บอกได้ครับผมเงินค่าเช่าเป็นเงินเรือนแสนไม่ได้เป็นเงินเรือนล้านต่อปีนะครับแล้วก็เงินที่ได้มานั้นในแต่ละปีรวมแล้วค่าเช่าทั้งหลายค่าจัดการอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดนั้นมูลนิธิก็จัดการส่งให้กับทางวัดเป็นรายปีไป บอกได้วงเงินอยู่ที่ประมาณ2ล้านบาทซึ่งก็ไม่ได้มากมายมหาศาลนะครับนะนี่คือส่วนที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ แต่ถามว่านอกจากนั้นแล้ววัดมีรายได้อื่น จากแหล่งอื่นอีกหรือไม่มีเป็นธรรมดานะครับจากการมีคนมาบำเพ็ญกุศลมาทอดกฐินมีค่าบริหารจัดการลานจอดรถมีค่าบริหาร ส่วนฌาปนสถานที่ไม่ได้ให้ตำรวจเช่ามันก็ยังมีบางศาลาที่ทางวัดให้เช่าเองดำเนินการเองอยู่ ส่วนนี้ครับมีบัญชีแยกเป็นบัญชีที่เป็นบัญชีออมทรัพย์เพื่อเป็นบัญชีขาเข้าเบื้องต้น นะครับแต่พอได้เงินมาเป็นจำนวนพอสมควรแล้วก็โยกไปใส่บัญชีที่เป็นบัญชีฝากประจำเพราะบัญชีฝากประจำนี่ก็ได้ดอกเบี้ยมากกว่าบัญชีออมทรัพย์ซึ่งวันนี้แทบจะไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรเลย บัญชีฝากประจำนั้นก็ได้ดอกเบี้ยตามอัตราปกติของธนาคารปัจจุบันก็ไม่ได้สูงนะครับประมาณสัก 1-2% แถวๆนั้นนะครับ ดอกเบี้ยนั้นก็เอามาใช้ประโยชน์ในการบำรุงกิจการต่างๆของวัดตรีทศเทพนี่คือขารับหนึ่งจากการให้เช่ามูลที่มหามกุฏเป็นคนดูแลให้ รับวัดรับโดยตรงเข้ามาอยู่ในบัญชีเหล่านี้นะถามว่าขาจ่ายจ่ายอย่างไร ได้ไปสอบถามได้ไปดูเอกสารชั้นต้นแล้ว การจ่ายเงินของวัดนั้นทำโดยมติร่วมกันของคณะกรรมการวัด ซึ่งมีพระ7รูปครับผม มีชั้นเจ้าคุณชั้นพระครูผู้หลักผู้ใหญ่ในวัดวัดตรีทศเทพมีพระอยู่20กว่ารูปนะฮะไม่ได้มากมายหลายสิบนะฮะเพราะฉะนั้นก็ <coughs> จำนวน7รูปนี้ก็เป็นผู้ที่เข้ามาช่วยดูแลในการจับจ่ายว่าจะจ่ายอะไรบ้าง เมื่อได้รับมติที่ว่านี้แล้วก็ใครมีหน้าที่ไปเบิกไปดำเนินการก็เป็นไปตามเงื่อนไขใน สมุดบัญชีเงินฝากเช่นการลงนามต้องเป็น2ใน3ลงนามคู่กันแต่ละบัญชีก็อาจจะมีเงื่อนไขแตกต่างกันแต่ไม่มีเล่มใดที่เจ้าอาวาสสามารถเห็นเองตัดสินใจเองและเบิกเองได้โดยลำพัง เพื่อเป็นความรอบคอบในเรื่องนี้เนื่องจากผมเข้าไปทำงานพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิมหามกุฏร่วมกันทำงานเนี่ย ก็บอกว่าขอให้นำรายงานการประชุมกรรมการ วัดที่ว่านั้นน่ะมีหลักฐานการประชุมปรึกษาหารือว่าจ่ายในรายการไหนบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมาถอยหลังสักปี2ปีนะเพราะท่านเจ้าคุณอดีตเจ้าอาวาสที่ไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นก็เพิ่งไปได้ไม่กี่ปีมานี่เองขอลองถอยไปเท่าที่เรามีเอกสารจะทบทวนได้ตอนนี้กำลังรวบรวมเอกสารทั้งหลายอยู่นะครับก็นี่เพิ่งพูดกันเมื่อวานวันนี้นะฮะก็ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยผมมีหน้าที่เพราะว่าทาง ท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพคือท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารกำหนดการประชุมกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายเพื่อที่จะรายงานความคืบหน้าตอนนี้ก็จะเข้าพรรษาอยู่แล้วนะครับนัดกันต้องเป็นหลังวันเข้าพรรษาเพราะมีงานพิธีการอยู่หลายวันแต่ทางฝ่ายฆราวาสพวกผมเนี่ยทำการบ้านได้ในระหว่างนี้ก็นัดกันน่าจะเป็นวันที่14หลังจากวันเทศกาลเข้าพรรษาผ่านพ้นไปแล้ว นี่ก็เรียนในเบื้องต้นได้นะครับว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลเวลาเนี่ยเรายังไม่พบร่องรอยหรือความไม่สบายใจใดๆนะครับอย่างน้อยเราก็เห็นเบื้องต้นว่าการตัดสินใจนั้นเป็นการตัดสินใจร่วมกันไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจเด็ดเดี่ยวของใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะแล้วก็เอกสารหลักฐานทั้งหลายกำลังรวบรวมอยู่เล่มสมุดบัญชีก็อยู่ในความดูแลถูกต้องครบถ้วน แล้วก็ระหว่างนี้เจ้าพนักงานตำรวจก็ดำเนินการประสานมาอย่างที่เราได้ยินข่าวสารแล้วว่าถ้าหากว่าถึงเวลาที่ท่านอยากขอข้อมูลขอตัวเลขบัญชีขออะไรต่ออะไรเมื่อเรารวบรวมครบถ้วนแล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือทำงานร่วมกันต่อไป แต่เวลานี้ไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นร่องรอยอะไรที่ควรกังวลเป็นพิเศษนะครับก็เรียนตามตรงว่าอย่างนั้นแต่ถ้ามีเมื่อไหร่ก็จะต้องบอกกันไม่มีก็บอกกันครับผม
หมายความว่าณเวลานี้ตัวเลขของบัญชีเนี่ย ตัวเลขในบัญชีมันมีเท่าไหร่ของวัดอะค่ะ
เราอัปเดตบทเรียบร้อยแล้วแต่ผมคิดว่าบางทีก็ยังเพื่อสอบทานความแม่นยำนะเราเรียนตามตรงบางทีก็เป็นมารยาทนะการที่เราจะไปเปิดตัวเลขบัญชีของวัดคือ ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของสาธารณะด้วยนะ ถ้าหากว่าสำหรับตัวเลขที่เปิดเผยมาเนี่ยสำหรับบางท่านอาจจะบอกมากเกินไป มากมากอยู่บางท่านบอกมันก็ไม่เห็นจะมากมายตรงไหนเลยตรงนี้ผมว่ามันเป็นปัจเจกความเห็นได้มากเลยนะแต่ขอให้เราทบทวนความจริงซะก่อนต้องคำนึงว่าวัดตรีทศเทพพูดภาษาธรรมดานะฮะไม่ได้ร่ำรวยหรูหราไม่ได้มีพระศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีให้หวยให้เลขยันใดๆไม่ได้มีใครมากราบไหว้ถามว่าไปวัดตรีทศเทพไปทำอะไรกันก็เห็นไปแต่งานศพนะฮะก็ไปดูจิตภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ยังเขียนไม่เสร็จสักทีหนึ่งฝีมือค้างอยู่ของอาจารย์จักรพันธ์เนี่ยนะก็มีค่าใช้จ่ายส่วนนั้นก็ทยอยจ่ายอยู่ก็มีเงินกันไว้สำหรับทำงานในส่วนนั้นวัดตรีก็มีความรู้จักคนทั่วไปเท่านี้ถ้าไม่ได้รู้จักคุ้นเคยมากไปกว่านี้นะจึงไม่ได้ร่ำรวยหรูหราเหมือนกับอีกหลายๆวัด จะเทียบกับวัดอีก 2-3 วัดที่เคยมีข่าวคราวในช่วงเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมาห่างไกลกันและคนละรูปคนละเรื่องกันครับผม
หมายความว่าณเวลานี้เรายังไม่พบความผิดปกติ
อาจารย์ครับ
ยังไม่พบอะไรครับผม
อาจารย์ครับขออนุญาตเรียนถามเกี่ยวกับทรัพย์สินอื่นภายในวัดครับตอนนี้มีการยักย้ายถ่ายเทออกไปบ้างหรือเปล่าครับ
ผมไม่ทราบเลยนะเพราะว่า เช่นอะไรอ่ะ
เงินสดหรือแม้แต่ทรัพย์สินอื่นนะฮะ
สิ่งที่เป็นทรัพย์สินของวัดเนี่ยมันก็ตัวเลขมันอยู่ในบัญชีนะ
ครับ
ครับถ้าเป็นแก้วแหวนเงินทองเป็นพุทธรูปนะผมคิดว่าคนในวัดก็เป็นหูเป็นตาถ้าเห็นอะไรผิดสังเกตคงไม่มีใครนิ่งอยู่หรอกครับถ้าเป็นของมีค่าคงมีผู้ร้องขึ้นมีผู้กล่าวขึ้นแต่เวลานี้ยังไม่มีร่องรอยไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นครับผม
นอกจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วอะค่ะสำนักพุทธมีการมาขอข้อมูลอะไร
สำนักพุทธศาสนาทำงานร่วมกันคณะกรรมการนี้ก็รอเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำงานอยู่ในขณะนี้ครับผม
ไม่พูดถึงตัวบุคคลหมายถึงอดีตเจ้าอาวาสณเวลานี้เนี่ยเมื่อลาสิกขาบทออกไปแล้ว เรื่องของวินัยก็ไม่สามารถทำอะไรกับท่านได้แล้วเนี่ยหมายความว่าณเวลานี้เราก็ยังไม่พบความผิดของท่านนะสิคะ
ใช่ครับผมเวลานี้ก็ยังไม่มี เรื่องราวในทางอาญาก็ยังไม่พบว่ามีอะไร ที่เป็นประเด็นที่อาจจะเป็นคดีความขึ้นมาได้ ในทางตรงกันข้ามมองอย่างนักกฎหมายท่านอาจจะเป็น ผู้ที่เป็นผู้เสียหายในคดีอาญาบางเรื่องสำหรับผู้ที่มีความเกี่ยวข้องอยู่ด้วยแต่นั้นก็ไม่ใช่เรื่องหน้าที่ของทางฝ่ายวัดจะไปว่ากล่าวนะฮะเป็นเรื่องของฝ่ายบ้านเมืองว่าไป
อาจารย์คะเรื่องของคลิปที่มีกระแสออกมาว่าก่อนหน้านี้คลิปความสัมพันธ์ของ อดีต ของ ที่
อดีตเจ้าอาวาส
อดีตเจ้าอาวาสกับสีกาคนนี้ค่ะถูกส่งไปถึง พระชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ของสำนักพุทธแล้วอะค่ะตอนตัวอาจารย์เห็นภาพนี้ได้ยัง
อันนี้ผม รายงานข่าวที่ว่านั้นส่วนนั้น ผมเรียนตามตรงผม ไม่ทราบไม่ได้เห็นไม่มีใครส่งมาให้ผมแล้วก็มีการดำเนินการที่เกี่ยวข้องอย่างไรเมื่อไหร่อย่างไรผมก็ไม่ทราบผมเข้ามาทำงานเรื่องนี้เมื่อวันซืนจริงๆเริ่มเมื่อวานด้วยซ้ำไปนะ ที่เข้ามาพบกันกับผู้สื่อข่าวทั้งหลายเป็นวันแรกที่เข้ามาทำงานวันนี้วันที่2ผมก็มุ่งความสนใจไปที่เรื่องของการจัดการทรัพย์สินในลักษณะที่มีบรรณบัญชีมีระบบการ อ้างอิงได้นะครับส่วนถ้าเป็นคดีความดั้งเดิมเป็นเรื่องที่กล่าวว่าเป็นคลิปอะไรต่ออะไรนั้นผมคิดว่าก็เป็นเรื่องความเก่าแล้วเป็นผู้ที่มีความเดือดร้อนเกี่ยวข้องเขาว่ากันไป
อาจารย์คะขออนุญาตถามนิดเดียวค่ะว่าในส่วนของข้อมูลที่ได้รับเนี่ยยังได้รับข้อมูลรวมถึงบัญชีหรือว่าทรัพย์สินส่วนตัวของทางอดีตเจ้าอาวาสด้วยไหมคะ
เรื่องส่วนตัวผมไม่อยู่นะจะไปทราบได้นะครับเพราะเห็นว่าต้องเป็นข้อมูลส่วนบุคคลท่านเป็นผู้มีข้อมูลส่วนนั้นอยู่นะฮะก็ผมไม่คิดว่าอยู่ในวิสัยที่ไปขอตรวจบัญชีใครได้ นะแต่ถ้าเป็นบัญชีในชื่อวัดตรีทศเทพเราจะมีวงเล็บว่าอะไรก็แต่วงเล็บจราจรวงเล็บศาสนสถานในวันนี้อันนี้อยู่ตามธนาคารทั้งหลาย7บัญชีเนี่ยผมดูแล้วอัปเดตตัวเลขแล้ว กำลังพูดถึงเรื่องคราวนี้จะดูถอยไปแล้วว่าการจ่ายมาในช่วง2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาจ่ายเป็นระบบกันยังไงถูกต้องตรงตามเรื่องราวที่เราเข้าใจอยู่ในเวลานี้หรือไม่ถ้าตรงกันก็สบายใจได้ครับผม
งั้นถ้าให้หนูสรุปเนี่ยหนูพอจะมองออกไหมว่าอาจารย์มันจะเป็นลักษณะนี้ไหมเอาเงินที่ท่านจะจ่ายไปให้กับสีกาหรือเปล่าดีที่ตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้หมายความว่าเป็นเงินจากบัญชีส่วนตัวของท่านไม่เกี่ยวกับทางวัด
น่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ผมไม่มีพยานหลักฐานหรือไม่มีข้อมูลใดๆนะ แต่ว่าผมหน้าที่ที่ผมควรจะปฏิบัติอยู่ในเวลานี้คือสอบทานว่าบัญชีวัดนั้นไม่มีการรั่วไหลไปนอกจากสิ่งที่กรรมการวัดให้ความเห็นชอบ
เนี่ย
อาจารย์คะภายหลังจากที่มีการลาสิกขาแล้วอะค่ะทางอดีตเจ้าอาวาสได้มีการติดต่อมาทางมูลนิธิไหมในการเอื้ออำนวยความสะดวกในการ
ไม่ได้รับการติดต่อใดๆทั้งสิ้นครับผม
อืม จำนวน7บัญชีที่มีชื่อของเจ้าคุณอาจอยู่ครับ
ไม่ใช่เป็นชื่อวัดทั้งสิ้น
หลังจาก
วัดตรีทศเทพบัญชีจ่าชื่อวัดตรีทศเทพครับผม
อืม
ทั้ง7 บัญชีเลยเหรอ
โอเคว่า
7ฮะ
ทั้ง7นั้นแปลว่าแต่ละบัญชีเนี่ยก็จะมีชื่อของเจ้าคุณอาจในการที่จะมีสิทธิ์1สิทธิ์ในการที่จะเป็นผู้ร่วมลงชื่อ
ผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแต่ละบัญชีแต่ไม่มีใครเซ็นได้คนเดียว
อืม
และการจ่ายต้องจ่ายตามมติกรรมการ
และหลังจากนี้จะต้องไปทำเรื่องกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับว่าแต่ละบัญชีไม่มีเจ้าคุณอาจ
ก็ต้อง วางระบบใหม่ฮะ
อืม
ว่าผู้สั่งจ่ายตอนนี้คือใครจะต้องปรับปรุงเป็นเช่นไร ก็ตอนนี้ในช่วงวันนี้ถึงวันที่14ยังไม่ต้องจ่ายอะไรก็ได้ไม่เดือดร้อนครับผม เดี๋ยววันที่14ประชุมปรึกษาหารือกันแล้วว่าควรจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรก็จะว่ากันในโอกาสนั้นอีกที
อาจารย์ครับอาจารย์ทำงานร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยได้พูดถึงกรณีที่มีพระรูปอื่นที่มีพฤติกรรมที่สีกาคนนี้เข้าไปยุ่งเกี่ยวมีอีกไหมฮะ
เดี๋ยวก่อน ผมไม่ได้ทำงานร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนานะผมทำงานใน
ในการที่พูดคุยกันในเรื่องงานเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ย
ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นนะ
ครับ
โอเคนะครับผมไปสอนหนังสือต่อขอบคุณที่อุตส่าห์พากเพียรมาไกลถึงศูนย์ราชการนะครับขอบคุณมากนะครับ
อาจารย์ขอบคุณมากๆค่ะ
น่าจะพอกระจ่างนะ
อาจารย์ คร่าวๆไอ้7บัญชีที่บอกนี่คือหลักประมาณหลักแสนทุกบัญชีเลยใช่ไหมคะที่
ถ้าเป็นบัญชีออมทรัพย์เนี่ยก็เป็นแสนหรือเป็นล้านต้น
อ่า
นะฮะแต่พอมันสะสมได้ปั้นก้อนได้มันก็ไปใส่บัญชีที่เป็นบัญชีฝากประจำเพื่อจะได้ดอกเบี้ยสมัยนี้ก็นิดเดียวอ่ะ
รวมๆแล้ว รวมๆแล้วสักประมาณหลักเท่าไหร่ได้ครับอาจารย์
ผมไม่อยากพูดตัวเลขเรื่องเงินทองของบาดใจนะแต่ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้มโหฬารอย่างที่ควรจะวิตกกังวล
มันมีกระแสออกไปว่า10
นะครับ
ล้านจริงไหมคะ
8 หลัก8 หลักได้ไหมฮะ
ผมไม่อยู่ในวิสัยที่เป็นไวยาวัจกรมาบอกวัดมีสตังค์เท่าไหร่ เขาได้มาถอนงอกผมไปอะไรล่ะชีวิตเนี่ย
อาจารย์ไม่เห็นคุณพูดหน่อยเหรอ
อาจารย์คะเวลาที่ ถึงช่วงที่เบิกถอนอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องเข้าบัญชีกลางก่อนถึงจะเบิกถอนใช่ไหมคะไม่ใช่แบบเบิกถอนจากบัญชีย่อย
อะไรนะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนี่ ก็เงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ทั้งหลายที่มันแยกประเภทไว้บัญชีจราจรบัญชีศาสนสถานมาจากเมนไปทางนี้แล้วพอสุดท้ายแล้วกรรมการว่ามันเป็นก้อนพอสมควรแล้วล่ะเพราะอยู่ออมทรัพย์ไม่ได้ดอกก็โอกโยกมาใส่ ที่มันเป็นประจำเท่านั้นแหละ
เราต้องออกจากห้องนี้เชิญก้อนเนี้ย